ทาง Panasonic ส่งกล้อง Lumix S9 อีกตัวหนึ่งมาให้พี่หาวทำเป็นกล้อง 2 นะครับ เอาไว้ insert ทำ B-roll อะไรพวกนี้ เนื่องจากว่าตัว S9 ที่ใช้งานอยู่ประจำเนี่ยมันลงตัวแล้ว แต่เวลาที่เราจะทำงานแบบ insert B-roll pan on อะไรพวกเนี้ย ต้องใช้กล้องตัวอื่น ทีนี้สีมันก็จะไม่ match กัน หรือว่าการตั้งค่าอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยลงตัวนะครับ ก็เลยมี 2 กล้องดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณด้วยที่ส่งมาให้ ทีนี้ ปัญหา <laughs> ก็คือว่ากล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่ถูก reset มาแล้วนะครับ คือไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย แต่ว่าไอ้กล้องตัวที่พี่หาวใช้ประจำเนี่ยมันคือกล้องที่ถูก customize มาจนแบบว่า แทบจะลงตัวแล้วนะครับ ใช้เวลาตั้ง 2-3 เดือนกว่ามันจะลงตัวแบบนี้ แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็ต้องโคลนกล้องก็คือโคลนค่า custom อะไรต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้ในกล้องตัวนั้นเนี่ยเอามาใส่ในกล้องตัวนี้ ซึ่งตัวของ Lumix เนี่ยหลายรุ่นมันทำได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ให้กล้องตัวนั้นกลายมาเป็นกล้องตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ใช้งานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เริ่มจากใส่การ์ดเข้าไปในกล้องที่เราต้องการที่จะโคลนมานะครับ แล้วก็กดที่เมนูตรงนี้ ไปที่รูปประแจเลือกตัวฟันเฟือง แล้วก็สั่งให้ Save and Restore Camera Setting ตรงนี้นะครับ พอเราสั่ง Save เนี่ย ปุ๊บเข้าไปนะครับ มันจะให้เลือกว่าอ่ะคุณอยากจะ save เป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอ่ะ new file สร้างไปเลย จะเอาเป็นชื่อนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ change file name ก็ได้ อันนี้พี่หาวขอเป็น change file name นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะมีไฟล์ที่เป็นสตูดิโออยู่ในนี้ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ โหลด โทษทีครับ อันนี้ save แล้วก็โหลดขึ้นมาปุ้งก็จะมีสตูดิโอแต่ถ้าเรามีหลายชื่อก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นสตูดิโอ outdoor อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็เอาไอ้การ์ดเนี่ยนะ การ์ดที่เราเพิ่ง save เข้าไปเนี่ย ไปใส่ในกล้องอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการจะโคลนมันขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็เอาการ์ดที่มีตัว custom ที่เรา save เอาไว้เนี่ย มาใส่ในกล้องตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิด ขึ้นมา เข้าไปที่เมนูนะครับ เมนู เลือกตัวที่เป็น ประแจ แล้วก็เข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ Save Restore Camera Setting แล้วก็โหลดเลยครับเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย เลือกโหลด แล้วก็เนี่ยครับเราจะเอาตัวไหน เรา save มา 2 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ Studio แล้วก็ Outdoor อันนี้เราจะใช้งานใน Studio เราก็เลือกชุดนี้ เลือกที่ Studio รอสักพักหนึ่ง เอาละตอนนี้กล้องของเราเป็น กล้อง ที่ถูกโคลนมาเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นนะครับ เราเลือกไปที่ C1 เนี่ยครับ เห็นไหม เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ หรือ C2 C3 ก็เหมือนกันเข้าไปเซตได้ เห็นไหมครับ เนี่ย C3 ก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้กล้องตัวนี้ ถูกย้ายไปอยู่ในตัวนั้น แล้วตัวนี้ก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ทีนี้ไอ้การ์ดเนี่ย เวลาที่เราใช้งานมันในการ save พวก custom อะไรต่างๆ ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ ที่เป็นสตูดิโออะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ format การ์ดใช้งานงานไปต้อง format อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากให้ไอตัว ไฟล์พวกนี้ยังอยู่ ให้เราเข้าไปที่นี่ครับ กดเมนูนะ เลือกที่เหมือนเดิมเลยนะครับ Save and Restore Camera Setting ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมี Keep Setting Write Format ให้เราเลือกเป็น On พอเราเลือกเป็น On เนี่ย ถ้าเรา format ไอ้ custom นั้นจะยังไม่หายไปนะครับ รูปภาพอะไรอาจจะไปหมดแล้ว แต่ว่าไอ้ ค่า custom ที่เราทำเอาไว้ก็ยังคงอยู่ สามารถเอาไปใช้งานเอาไปโหลดอะไรก็ได้ ลองทำดูครับ ง่ายมากเลย วิธีนี้ไม่ต้องไปเสียเวลา custom ใหม่นานๆ